สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานล่วงแล้ว 2562 ปัจจุบันสมัย 2563 นับสุริยคติสุรทิน อังคารที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ขึ้น 8 ค่ำเดือนยี่ ปีชวด นับได้ด้วยประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โกธังคัตวาสุขังเสติติ ขอความนอบน้อมแด่องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยพระปัญญาคุณบริสุทธิคุณและมหากรุณาธิคุณของพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอน้อมกราบอภิวาทอังคาสต่อพระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลในปัจจุบันก็ดีโดยมีพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ทั้งหลายเหล่านั้น ที่เป็นอริยสงฆ์และสมมุติสงฆ์ ขอโอกาสมาณโอกาสนี้เป็นต้นเป็นประธาน ขอความงอกงามเป็นบุญนิธรรมจงบังเกิดมีกับสัตตาสาธุชน พุทธบริษัทท่าน ทั้งหลาย ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการแสงทองส่องธรรมในยามนี้ อยู่ในช่วงของ ธรรมบรรยายไลฟ์ถ่ายทอดสด ปรากฏเป็น ไลฟ์สด ทั่วไทย สามารถติดตามรับชมได้ทั่วโลก ในนามของวัดปากดงในนามของพระครูสุนทร จะมา on air พบกับท่านทั้งหลายแน่ๆก็คือ ช่วงเช้าก็เป็นธรรมะรับอรุณกับพระครูสุนทรจันทโรพัฒน์รายการแสงทองส่องธรรม ช่วงเย็นก็จะ มาเจอกับท่านในช่วงที่ท่าน ก่อนนอนกับพระครูสุนทรเช่นเดียวกัน ฉะนั้นในบางช่วงบางเวลาบางจังหวะและบางโอกาส หมายเหตุไว้ว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงบ้างตามความเหมาะสม แต่สิ่งที่ท่านทั้งหลาย ที่อัญเชิญสุภาษิตไว้ เนี่ยถ้าภาคเช้าไม่รู้จักอิ่มอย่างนี้นะถิ่นน้ำพินทะเขาครอบงำท่านทั้งหลาย มันบางช่วงนะ เพราะว่า มันก็สุดแท้แต่ว่ามันจะจัดสรรในช่วงไหนอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามที่อัญเชิญสุภาษิตมาว่าโกทังคตวาสุขังเสติเนี่ย โยมเชื่อไหมว่ามันสามารถกลายเป็นเครื่องผูกมัด ตัวโมโหตัวโกรธานี้สั่งสมเป็นอาสวะกิเลส จากการ ที่ใคร่ครวญ ผูกใจเจ็บเหน็บใจเคือง อยู่เสมอๆจนกลายเป็น เครื่องหมักดองในจิตใจเรียกอาสวะ ตัวหมักดองนั้นเป็นอาสวะ ฉะนั้นตัวที่สำคัญก็คือถ้าหากว่าเรา อยากพ้นอาสวะพวกนี้เนี่ย พาท่านไปรวบรวมความรู้ อีกแง่มุมหนึ่ง ใน มหามาลงโกยวาทสูตร ในมหาลงโกยวาทสูตรนั้น ท่านกล่าวถึงว่าเอกังสมยังนะ ในครั้งหนึ่งในสมัยหนึ่งนั้นมีพระผู้มีพระภาค พระองค์ทรง ประทับอยู่ที่ เชตวันมหาวิหารพระวิหารเชตวัน ซึ่งเป็นวัดของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นอารามของท่านอนาถ เขตสาวัตถี พระผู้มีพระภาคนะพระองค์ทรงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายดูกราภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นได้รับกระแสพระดำรัสของพระผู้มีพระภาค พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายยังจำโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าที่เราแสดงไว้ได้หรือไม่ พระองค์ทรงทวน คำเทศนาของพระองค์เองนะ คำเทศนา ของพระองค์เองพระองค์ทรงทวนแล้วก็ถามภิกษุ อยู่อย่างนั้นน่ะ ยังจำได้ไหม ที่พระองค์ทรงแสดงไว้แล้วเนี่ย เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสถามอย่างนั้นแล้ว พระมาลงกยบุตร ได้กราบทูลต่อพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ยังจำได้ ซึ่งโอรัมภกิยสังโยชน์ห้า ที่พระผู้มีพระภาคแสดงมาแล้วอย่างนี้ พระองค์ก็ทรงตรัสต่อว่าดูกระ มารุงกยบุตร ก็เธอยังจำโอรัมภกิยสังโยชน์ห้าได้เนี่ย แสดงว่าอย่างไรบ้าง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ยังจำได้ชื่อในโอรัมภกิยสังโยชน์ก็คือ 1 สักกายทิฏฐิ 2. วิจิกิจฉา 3. ศิลปัตตปรมาส 4. กามฉันทะ แล้วก็ 5 สุดท้ายคือพยาบาท ที่อธิบายขยายโยงมาถึงที่ขึ้นต้นอัญเชิญสุภาษิตว่า โกทังคัตวาสุขังเสติเนี่ย มันมาในรูปแบบนี้ มันมาในรูปแบบของโกรธ ผูกใจเจ็บ พยาบาทอาฆาตจองเวรจนที่สุดลงมือทำร้าย มันก็เป็นชื่อเดียวกันนะ ชื่อเดียวกันเหมือนกับแม่น้ำท่าจีนนะ พอผ่านแม่น้ำผ่านจังหวัดอุทัยก็จะเรียกว่าแม่น้ำสะแกกลัง พอผ่านชัยนาทก็เรียกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาพอผ่านสุพรรณบุรีก็จะเรียกแม่น้ำท่าจีน ถามว่าเป็น แม่น้ำเส้นเดียวกันไหมแม่น้ำสายเดียวกัน นี่ก็เช่นเดียวกันความโกรธ แต่ละระดับนั้นอาจจะมีชื่อต่างกันอยู่บ้าง แต่ในยะแล้วมันก็เหมือนกันนั่นคือความพยาบาทหนึ่งใน สังโยชน์ทั้งห้าท่านทั้งหลาย สังโยชน์ทั้งห้าตรงนี้มาอธิบายเสริมเพิ่มเติมว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพเจ้ายังจำได้ พระองค์ทรงตรัสกับ สังกรยบุตร มารงสังกยบุตรนั่นน่ะ เธอจำโอรัมภกิยะห้าเหล่านี้ได้แสดงแก่ใครหนอ ถามอีก พระองค์ สังกยบุตรก็นักบวช อัญญเดรถีจะโต้เถียงด้วยคำโต้เถียงเปรียบเทียบ ว่า กายของตนน่ะ ย่อมไม่มีแก่เด็กกุมารอ่อนผู้นอนหงายอยู่ แบเบาะอยู่ก็สักกายทิฏฐิจะเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นแต่ที่ไหน ก็หมายความว่าอัญญะเดรัจฉีน่ะ ตอบเอาว่าเด็กอ่อนยังไม่มีความคิดความเห็นอะไร กายของตนหรือเป็น สัตว์ตัวตนบุคคลสักกายทิฏฐิน่ะ ที่เป็นอนุสัยเท่านั้นน่ะย่อมนอนอยู่ตามที่สั่งสมหรือนอนเนื่องแก่เด็กนั้น พระผู้มีพระภาคพระองค์ทรงชี้แจงในแสดงในข้อสงสัยของเดรัจฉีทั้งหลาย แม้ว่ากุมารอ่อนที่แบเบาะอยู่อย่างนั้นน่ะไม่เกิดความคิด ความเห็นดังกล่าวก็จริงแต่ว่าการเกิดการสั่งสมนอนเนื่องในสันดานเป็นอนุสัยเนี่ย โดยไม่รู้ตัวเพราะอวิชชาได้นั่นเองแต่ถ้าพิจารณา จากปฏิจจสมุปบาทธรรมนั่นน่ะคือการสั่งสมนอนเนื่อง เสื่อมทราบ ย้อมจิตของอาสวะกิเลสนั่นเอง แม้แต่ความคิดว่าธรรมทั้งหลายเหล่านี้ย่อมไม่มีแก่เด็ก กุมารผู้อ่อนวัยยังนอนหงายอยู่ก็สงสัยในธรรมทั้งหลาย จะเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นแต่ที่ไหน ก็ในเมื่อยังไม่มีความคิด หรือการใช้สัญญา จะรู้ธรรมได้อย่างไร ความสงสัยในธรรมจึงไม่มี ส่วนวิจิกิจฉาอันเป็นอนุสัยเท่านั้นย่อมนอนตามแก่เด็กนั้น แม้แต่ความคิดว่าศีลทั้งหลาย ดังนี้น่ะย่อมไม่มีแก่เด็กกุมารยอม กุมารผู้เยาว์ยังนอนหงายอยู่ศีลปัตตปรมาสเช่นเดียวกันศีลทั้งหลายจะเกิดขึ้นแก่เด็กแต่อย่างไร ส่วนพิรปตปรมาสนั้นศีลพัตตปรมาสนั้นอันเป็นอนุสัยเท่านั้นย่อมนอนตามแก่เด็กนั้น แม้แต่ความคิดว่ากามทั้งหลายนะ อย่างนี้นะย่อมไม่มีแก่เด็ก กุมารยังอ่อนนอนหงายอยู่ ก็กามฉันทะในกามทั้งหลายจะเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นแต่ที่ไหน ส่วนกามราคะอันเป็นอนุสัยเท่านั้นย่อมนอนตามแก่เด็กนั้น แม้แต่ความคิดสัตว์ทั้งหลายอย่างนี้ย่อมไม่มีแก่เด็กกุมารยังอ่อนวัยผู้นอนนอนหงายอยู่ก็พยาบาท ก็เช่นเดียวกันในสัตว์ทั้งหลายจะเกิดขึ้นแก่เด็กได้ที่ไหนส่วนพยาบาทอันเป็นอนุสัยนั้นย่อมนอนตามเด็กนั้น ดูก่อนมาลงกยบุตรนักบวชพวกอัญญถีน่ะ จะโต้เถียงด้วยคำโต้เถียงอันเปรียบด้วยเด็กอ่อนนี้ ได้ไม่ใช่หรือ พระผู้มีพระภาคพระองค์ทรงตรัสวิสัชนาว่า ท่านอานนท์เราได้พระอานนท์ก็กราบทูลข้าแต่กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเวลานี้เป็นการอันควรข้าแต่พระสุคตเวลานี้เป็นการอันสมควรที่พระผู้มีพระภาคพึงแสดง โอรัมภคิยสังโยชน์ห้า แก่ภิกษุทั้งหลายได้ฟังต่อพระผู้มีพระภาค จักทรงจำไว้ดูกระอานนท์ ถ้าพระท่ากันนั้นเธอจงฟัง จงตั้งมนสิการให้ดี เราจะกล่าวท่านอานนท์ทูลรับพระผู้มีพระภาคอย่างนั้นพระเจ้าข้า ฉะนั้น อุบาย เครื่องมือในการที่จะละสังโยชน์นั้นน่ะ พระผู้มีพระภาคพระองค์ทรงตรัสว่าดูกรอานนท์ ปุถุชนในโลกนี้ผู้ไม่ได้สดับ ไม่ได้เห็นพระอริยะ ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะไม่ได้รับคำแนะนำ ในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัตบุรุษไม่ฉลาด ในธรรมของสัตบุรุษ ไม่ได้รับคำแนะนำในธรรมของสัตบุรุษมีจิตอัน สักกายทิฏฐิกลัดกลุ่มแล้วอันสักกายทิฏฐิครอบงำแล้วอยู่ และเมื่อสักกายทิฏฐินั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมไม่รู้อบาย เป็นเครื่องสลัดไม่รู้อุบายเป็นเครื่องสลัดออก จากความเป็นจริง ฉะนั้นสักกายทิฏฐินั้นน่ะเป็นของมีกำลัง อันปุถุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้วชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้านะท่านทั้งหลาย ฉะนั้นหมายความว่าสังโยชน์ห้าเนี่ยเป็น ของที่มีกำลัง ที่คนทั่วไปไม่มีกำลังพอที่จะ ไปต่อสู้กับสังโยชน์นี้ได้เลยหรือ ฉะนั้นปุถุชนนั้นมีจิตอันวิจิกิจฉา รุมเร้าแล้ว อันมีวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยครอบงำอยู่แล้วและเมื่อมีความลังเลสงสัยขึ้นแล้วย่อมไม่รู้อุบาย ที่จะเป็นเครื่องมือสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริงฉะนั้นวิจิกิจฉาจึงเป็นของมี กำลัง ที่ประชาชนคนทั่วไปอันปุถุชนทั้งหลายบรรเทาไม่ได้แล้วชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ ฉะนั้นปุถุชนผู้มีจิตอัน ประกอบด้วยศีลพัตตปรมาส กลัด กลุ่ม รุมเร้า อัน ศีลพัตตปรมาสครอบงำอยู่แล้ว และเมื่อศีลพัตตปรมาสนี้เกิดขึ้น ย่อมไม่รู้อุบายในการที่จะสลัด ไม่มีอุบายในการที่จะพบกับความเป็นจริง ฉะนั้นศีลพัตตปรามาสจึงเป็นของมีกำลังที่ประชาชนคนทั้งหลาย ละไม่ได้แล้วชื่อว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ กามราคะก็เช่นเดียวกัน ไม่มี ภูมิจิตภูมิธรรมที่จะไปละได้ ก็เรียกว่า โอรัมภาคิยสังโยชน์ ดูก่อนอานนท์ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วได้เห็นพระอริยะเป็นผู้ฉลาดในธรรมของพระอริยะได้รับคำแนะนำในธรรมของพระอริยะแล้วได้เห็นสัตบุรุษ ผู้ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษได้รับคำแนะนำในธรรมอันสัตบุรุษ รับได้ดีแล้ว ผู้มีจิตอันละสักกายทิฏฐิ ผู้มีจิตอันสักกายทิฏฐิรุมเร้ากลัดกลุ่มไม่ได้ อันสักกายทิฏฐิครอบงำไม่ได้และเมื่อ สักกายทิฏฐิเกิดขึ้นแล้ว ย่อมรู้ อุบายเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ตามความเป็นจริง ฉะนั้นสักกายทิฏฐิพร้อมทั้งอนุสัยอันพระอริยสาวกนั้นย่อมละได้ ฉะนั้นตัวโยนิโสมนสิการโดยแยบคายว่า มันมีเกิดขึ้นบ้างเป็นธรรมดา แต่รู้วิธีที่จะกำจัดเสียจนไม่เป็นอันอนุสัยให้หนอนเนื่อง ฉะนั้นอริยสาวกมีจิตอันวิจิกิจฉากลัดกลุ้มแล้ว มีวิจิกิจฉาครอบงำไม่ได้อยู่ และเมื่อ วิจิกิจฉาเกิดขึ้นแล้วย่อมรู้อุบายวิธีการที่จะเป็นเครื่องมือจะนำเครื่องมือเหล่านั้นมาสลัดออกเสียได้ด้วยความเป็นจริง ฉะนั้นวิจิกิจฉาพร้อมทั้งอนุสัย อันอริยสาวกนั้นย่อมละได้ แสดงว่าท่านทั้งหลายที่กล่าวถึงในเรื่องของสังโยชน์ในเครื่องผูกมัด รัดตรึงตรึงตราเนี่ยเครื่องสังโยชน์ ไม่ให้ผูกมัด ตัวผูกมัดเนี่ยตัวเคยชินเนี่ย มันทำให้เปลี่ยนแปลงในวิถี เนี่ยจะมากจะน้อย จะมีผลทั้งนั้น ฉะนั้นท่านทั้งหลาย เมื่อเรามาสดับ มารับธรรมว่า วันนี้วันพระมาละสังโยชน์กันเนี่ย ตัวที่มันจะ หล่อหลอมให้กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ ในการเพาะบ่มบาปเกิดขึ้นเนี่ย เราควรใช้โยนิโสมนสิการ ไปประพฤติปฏิบัติอย่างนั้น ผู้มีจิตที่ใช้การใคร่ครวญโยนิโสมนสิการอย่างแยบคายแยบยลมีอุบายวิธีการที่จะกำจัด นะ ฉะนั้นตัวที่เป็น ในเรื่องอริยสาวกมีจิตอัน ศิลปตปรามาสก็ดีมีจิตอัน กามราคะเกิดขึ้นก็ตามมีจิตอัน นอนเนื่องอยู่ด้วยกามราคะก็ตาม เราไม่ต้องการให้สิ่งเหล่านี้ มันมากรัดกลุ่มรุมเรา ทำให้เสียผู้เสียคน เสียงานเสียการเวลาอันราคะครอบงำไม่ได้แล้วเพราะใช้ความเป็นจริงกามราคะเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมรู้ อุบายและวิธีในการที่จะทำให้ กามราคะนั้นหมดสิ้นไปตามความเป็นจริง ของอริยสาวก ทั้งหลาย ฉะนั้นผู้ที่มีจิตพยาบาทกลัดกลุ้มไม่ได้ ครอบงำไม่ได้เพราะว่าพยาบาทเกิดขึ้นแล้วรู้อุบายวิธีการในการที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้ละสังโยชน์เหล่านี้ไปได้ เหมือนกับประเทศหนึ่งที่เราไปนะ เราปิดตาหูจมูกแมบหมดทางโน้นไม่ปิดนะ หรือบางที่หากว่าไปลงแล้วเนี่ย มันเหลือแต่ลูกตานะ ยุคสวมหน้ากากเข้าหากันท่านทั้งหลาย อันนี้สำคัญนะ เพราะเรา จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ ที่ละสังโยชน์ห้า ละสังโยชน์ห้า ฉะนั้นถ้าหากว่าอริยสาวกมีจิตอันพยาบาทกระตุ้มอยู่ รุมเร้าอยู่เนี่ย ผู้ที่เป็นบัณฑิตย่อมออกจากพยาบาทมีวิธีการ ออกจากสังโยชน์ตรงนั้นตามความเป็นจริงได้อยู่ ฉะนั้นตัวนี้นะสำคัญนะท่านทั้งหลายที่อยากจะเรียนและเจริญพรว่า นี่คือสังโยชน์ห้าแล้วก็มี นะ อารัมภาคิยะสังโยชน์ ปะทะกับคำว่า สังโยชน์10มาท่านทั้งหลาย อุทธัมภาคิยสังโยชน์ อุทธรรมภาคิยสังโยชน์ ฉะนั้นตัวนี้สำคัญอยู่ตรงที่ว่า มัคคาปฏิปทาเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เรา พ้นจาก สังโยชน์ตรงนี้ ดูก่อนอานนท์ข้อที่ว่าบุคคลจะไม่อาศัย มัคคปฏิปทาเป็นที่ไปเพื่อละ โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าแล้วจะรู้ จะเห็นจะละจะโอรัมภาคิยะสี่นั้น ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนอานนท์ เปรียบเสมือนข้อที่ว่า ไม่ถากเปลือกไม่ถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้น มีกลิ่นแล้วจะถากแก่นนั้น ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ฉะนั้น ข้อที่ว่าบุคคลจะไม่อาศัย มัคคปฏิปทาเป็นที่ละสังเป็นที่ละโอภาคายะสังโยชน์ห้าได้ นั้นจะได้ รู้ได้เห็น เป็นประจักษ์เป็นหลักฐานหลักชัย ให้เข้าใจ ให้รับรู้ แปลพร้อมกันว่า ตัวละสังโยชน์นี้เนี่ย มันทำให้เราได้เห็นถึง สภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้น นั้นตัวลำพักเยสังโยชน์ ก็ดูก่อนอานนท์ข้อกล่าวที่ว่าบุคคลอาศัยมัคคปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อละโอรัมภคียสังโยชน์ห้าแล้วนะ จะรู้จะเห็นจะละโอรัมภคียสังโยชน์ห้านั้นได้ เป็นฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนอานนท์เปรียบเสมือนข้อที่ว่าถ้าเปลือกถากเปลือก ถากเปลือกถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ ฉันใดบุคคลอาศัยมัคคปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อละโอรัมภาคียสังโยชน์ได้แล้วเนี่ย จะรู้จะเห็น ดูก่อนอานนท์เปรียบเสมือนแม่น้ำ คงคารำของเต็มเปี่ยม เสมอขอบฝั่ง กาก้มลงดื่มได้ ฉะนั้น บุรุษผู้มีกำลังน้อยพึงมาด้วยหวังว่าเราจะว่ายน้ำ ตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ ให้ไปถึงฝั่งโดยสวัสดีดังนั้นเขาจะไม่อาจว่าย ตัดขวางกระแสน้ำ แห่งแม่น้ำคงคา ให้ไปถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ฉันใด เมื่อทำเป็นผู้เสนอแก่ผู้ใดผู้หนึ่ง เพื่อดับความเห็นว่าการของตน จิตของผู้นั้นไม่แล่นแล้วไม่ผ่องใส ไม่มั่นคงแล้ว ไม่พ้นฉันใดเหมือนกันบุรุษผู้มีกำลัง น้อย เพิ่งเห็นบุคคลเหล่านั้นฉันนั้นเหมือนกัน ดูก้อนอนนท์เป็นเสมือนแม่น้ำคงคา ยังเต็มเปี่ยม เสมอของสองฝั่ง การก้มลงดื่มได้ครั้นนั้น บุรุษผู้มีกำลังพึงมาด้วยหวังว่าเราจะ ว่ายขัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ไปให้ถึง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งโดยสวัสดีฉะนั้น เขาอาจจะกล่าวได้ว่า ว่ายตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีฉันใดดูก่อนอานนท์เมื่อธรรมอันผู้แสดงแก่ผู้ใดผู้หนึ่งเพื่อดับความเห็นว่ากายของตนมีจิตของตน จิตของผู้นั้นแย่ลั่นไปเลื่อมใสไปมั่นคง พ้นดิฉันเหมือนกิเลส บริษัทมีกำลังฉันใดเพิ่งเห็นบุคคลเหล่านั้นอันนั้นเหมือนกัน นี่ก็ความสำคัญนะ ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ที่กล่าวและชวน ท่านมาละสังโยชน์นั่นน่ะตัวเริ่มทำแต่ละนิดแต่ละหน่อยเนี่ย นะ ตัว ที่จะเสริมเพิ่มเติมให้เราได้รู้ นี่คือแนวทาง ที่จะให้ท่านละสังโยชน์ ทั้ง5ข้อไปพร้อมกัน